กราบสบายดีและสวัสดีนะพี่น้องมื้อนี้เราก็ผ่านมาในริมทางพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเพิ่นขายของริมทางนี่แหละ
นี่นะ40 35ที่รถไหน
จักโต
มัน200ปลายนี่ไง
โอ้
ที่รถไหน
บ่เจ้า ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะว่าเพิ่นขายอิหยังอันนี้พี่น้อง กบบ่นี่นะ
กบ
เท่าไหร่เอ็นขายได้แน่
50
50โอ้ คือฮู้
โอ้แล้ว
<laughs>
โอ้แล้ว
โอ้ บ่ <laughs> ขายได้อันนี้เห็ดปวกนี่
ต่อละเช้าน่ะชื่อชาแม่นี่ค่ะ
20,000เนาะพี่น้อง ก็คือเห็ดโคนเนาะ20,000กับประมาณ80 บาท
เอาบ่ล่ะ
โดย
ตอนไล่ช็อตเกียร์ตอนดัก
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อเดี๋ยวเฮารอเบิ่งกัน มีเห็ดปลาคงปลาคอ ปลาคอหน้าเฮาได้เนาะ นี่ก็ปลาดุกพี่น้อง ขายได้ไหม
50 บาท
50บ่นี่นะป
ก็ได้มาบ้าง
ขายคู่ได้ได้ใช่
30 บาท 2 อันนี้ได้ลูก อันนั้น55 บาทบ่
มีหยังเท่าไหร่นะ
นี่50นี่บาทสองอันนี้55ในรถไทยเลยเหรอ
ฮอดบ่โลหนึ่งอันนี้
โลไปเอาบ่ตัวนี้นะ50นะ
คือเขาเอื้อแน่ค่ะ
อันนี้เราต้องรอดจะได้จะได้มาเบิ่งก่อน
เอื้อแน่ยังขนาดขายมันก็มา
แน่ละบ่
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เห็ดปวกเนาะพี่น้อง
ดอกใหญ่ได้หลังงายได้ป่ะ
ทั้งลุ่มนี่มีแต่เห็ดบ่บ่ได้มีหยังบ่นี่
มีเฮ็ด
อืม
ซื้อได้ลูกเอ้ย50นะ
สองอัน50บาท ซอยแม่แม่
อืม
เอาว่าลูกเอ้ย50นะ จะจับมันรถหันย่อมรถหันนักไป เอาวางแรงนี่
<laughs> อันนี้เท่าไหร่แสน เฮ็ด3,000เห็ดปวกตาบบ่นี่
เฮ็ดพวกตามมือปีคนแซ่บป่ะ
อืม
เอาน้องตัว50เอาน้องลูกเนาะ
โอ้ย
ก็เฮ็ดก็ขาย
คือกันบ่อันนั้นโต๊ะได้นั่น
ได้ต่อละ20 3ต่อ50ล่ะ
อันนั้นแน่นะคู่
40 35เอาบ่ เอาบ่เอาบ่แม่สิตื้มให้บ่
เบิ่งหางมาเบิ่งดู
ดอกจุ่มได้แต่มันยังเป็นแบบนี้แน่เพราะว่าลูกเคยเอาแต่หลายคนเอามาเต็งกันละเอ้ยมีแต่ดอกจุ่มๆได้หลายคนเอาได้
5,000 บ่มีจัก
อืม
มันหลายคนเอาน่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละมันบ่ได้เปื่อยบ่ได้หยังมันเป็นแบบนี้มันบ่เพราะว่ามันเต็งกันได้เด็กน้อยเอาเด้มันเป็นแบบนี้แหละ
เอ้ยเอาบ่นี่ ขายได้เฮ็ด
เอาแช่ถุงให้
55 50
บ่อนขาย50น่ะ
เอารถสาว
ได้
ได้รู้เธอจะได้50
เคยว่า 55
ไอ้พวกนะ
มีกระตานี่ได้ค่ะ
20,000 3 อัน50ละเอาบ่
แปดเยอะที่จอนักอย่างนะ
พี่น้องเพิ่นก็ลงมา
เอาบ่3 อัน50
ซื้อ
ละร้อย เลข28ตัวละ100 บาท 28ตัวละ100
อื ม
เลข28
ไปยิบ
กระตานี่เท่าไหร่คะ
ตลาด3 อัน50ละ
นั่งแท้
เออ
แม่ละ3 อัน50บ่ได้บ่นี่บ่ได้
ได้เห็ดปวกอยู่พุ่นก็มีได้เห็ดปวกเด้อ
คือเอาไปหน่อยให้แม่นะลูก
มันบ่มีนะ
มีแต่ใบแชร์
มาล้างเค้ก
30
มาแต่บ้านเอาเป็นนะเค้กบ่
<laughs> เออ อันมักเป็นบ่นั่นน่ะ อะทงเท่าไหร่ เอาให้เฮาในซองทง เอามาเบิดซอง
ตอนเช้า เออตัวนั้น50ตัวนั้น30เลยล่ะ
จ้า อ่ะ
15,000ลูกโอ้ยมักแบน
เอาคือเอามาให้หลายแท้
ให้เอาหมดชาม
ให้เอา
สองก็10,000ดิ
ฮะ พี่แล้วเอามาให้สามถุง
ไปสามสองเจ็ดก็นะ7,000ละอันนะ5,000
มักเป็น
อ้าว
โดย ขอบใจคือกัน อันนี้มีหยังอันนี้อันหมาก ได้ไหมเนี่ย ขายได้หมากได้ไหม
มัด10,000
10,000โหนี่
เอาเลยแม่เห็ด
ขายในได้ของเอ้ย
มาสิตื้ม
บ่ขายในไหน
ได้ของเอื้อยนี่ค่ะชามอันก็50ก็ขายนี่ล่ะนี่ไป เอาซอยแม่
อันนั้น2 อัน 50อันนี้3 อัน 50
เราไปเป็นคุกได้ละลายได้ค่อยลายได้ล่ะเราเป็นคุกได้นี่ก็ซ้ำเดียวนั่นแหละถ้าไปแบ่งก็คือการนั่นล่ะเนาะซอยแน่ถึงฮะ
ตืมให้น้ำเด้อ
อาซอยนี่ได้อาซอยแม่นี่ได้ล่ะ50
<laughs>
เราบริขายจะ นี่ผักติ้วเลยก็ให้บักไปลายนี่
เออตืมให้เขาน้ำเด้อ
คือให้น้องชายนะ
โดยเอ๊ะตืม เอา นี่เด้อ กินแต่เฮ็ดปวกอะไรมื้อนี้เนาะ
แต่อาหารธรรมชาติ
สามอัน 50 เนาะพี่น้อง สามโต๊ะนี่ 50 ก็คือประมาณ 100 กว่าบาทพี่น้อง <laughs> แบ่งกันเด้อ <laughs> โดย เพิ่นก็ขายอยู่ริมทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็แวะลงมาซื้อเนาะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามัน เพิ่นขายของในริมทางนี่พี่น้อง บ่ เพิ่นก็มาขายอยู่ริมทางนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือมีของป่าของดงนั่นแหละพี่น้อง มันก็มีหลายๆ อย่างเนาะ แล้วก็เพิ่นขายอยู่ริมทาง ทางมาแต่พุ้นก็มาแต่สะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง แล้วก็มาแต่ทางพุ้นก็มาแต่ดงเห็น หรือว่ามาทางเมืองพีนเซโปนเนาะพี่น้องเนาะ ทางเลข 9 พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยามเฮ็ดออก เพิ่นก็มาขาย มะเขียบนี่ขายนี่ได้ใช่ไหม
ตัวละ 20,000
เอาใส่ในสุกบ่นี่ฮะ
นี่แม่หากระแตะนี่ลูก
นี่เต็มคู่ได้หลาย
50
สุกแล้วบ่
มันเลือกโลลูกเอาหญ้าบังใช้รถนาง
ได้ต่อละ
ใส่ในสุกเนาะพี่น้อง
เลยคือกันบ่คือกัน
ก็บ่หลายเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็คือสำหรับพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศก็อาจจะบ่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีอยู่แต่ อันนี้ตาม อยู่ในประเทศลาวเฮาก็มีแต่ตามชนบทนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นขายของอยู่ริมทางเนาะ ถ้าในเมืองก็บ่มีบรรยากาศแบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็ไปหาอยู่ป่าอยู่ดอนนั่นแหละ ไปอยู่ริมป่าริมดอนนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นได้แล้วก็เพิ่นเอามาขายเนาะ เพิ่นก็ออกมาขายนี่เลยพี่น้อง ก็คือขายแบบง่ายๆ นี่แหละ ริมทางนั่นแหละ ว่าคนไกลไปไกลมาก็ซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็สิมาต่ออีกบ่อนหนึ่งพี่น้อง คือเพิ่นขายทองอยู่ริมทางคือกันนั่นแหละเนาะ ก็เฮ็ดคู่เท่าใด
คู่ละ 15 สองคู่นี่ 25 นะบ่าว
<laughs> มันบานไปเลยเนาะ
บานกับบานแข็งนะบ่าว
บานกับบานแข็ง <laughs> เออ ใส่ถุงให้ เท่าใดนี่
ไผว่านี่จูงแท้นี่
เท่าใดอันนี้
นี่ มาเดี๋ยวนี้เลย
25 เลยนะ
ใส่บักหลายๆเลย
เข้าโลคนโลก็โล 60 โล 50 โอ้ยโล 40 เฮ็ดปวก
อันนี้เนาะพี่น้อง 30,000 หรือว่า 100 บาทประมาณนี้แหละพี่น้อง โลหนึ่งเนาะโล 100 บาทพี่น้อง ก็งามอยู่
หมดตัวนี้นะเฮ็ดเข้าเมือง
ใส่ถุง
เอาเลยคุกหนึ่งจะไปเอาสิ ไปเอาใส่ทองนะ
เฮ็ดบ้านเมื่อน่ะ
เอารถ 30มาไปที่ไหนวะ
ไป
ทีนึงอ่ะ
โดยโดยโดย
ได้เฮ็ดจุ่มนะสาว
เพิ่นก็ขายเฮ็ด เพิ่นก็หลอกขายในหิมเถาะหิมทางนี่แหละพี่น้อง
หอยบ่ซื้อบ่นะมาเอ้ย
บ่จ้า บ่อยากหอย
เล็กโล 30ยังไม่ให้
บ่จ้า โดยขอบใจหลายๆหน่อไม้บ่มีเนาะ ของ เพิ่นไปหามาได้แหละพี่น้องเอ้ย ของป่าของดอนเนาะเพิ่นไปหามาได้แล้วก็ มาขาย อยู่ริมทางนี่แหละ เป็นพวกตามฤดูน้ำนี่เนาะพี่น้อง ช่วงฤดูมันมีเฮ็ดก็ขายเฮ็ดช่วงกบเขียดก็ขายกบเขียดพี่น้อง อยู่ริมทางนี่แหละ บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง พี่น้องอาจจะบ่เคยเห็นเนาะบาง คนที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็อาจจะบ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ บ่เตียงก็ถ่ายให้เบิ่งมีโอกาสพี่น้องเอ้ย เตียงก็มาแตะเวียกคนในมื้อนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ